เฉยๆนะคะไม่ได้ อัดไว้เป็นหลักฐานเลยนะคะหมายถึงเราคุยกันว่าเป็นผลงานการพูดคุยกันระหว่างครูผู้ปกครองแล้วก็นักเรียนนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะผู้ปกครองเอกสารอะรอบที่แล้วอะให้เซ็นใช่ไหมคะทีนี้เก็บไว้ที่โรงเรียนละกันแต่ว่าเอกสารชุดใหม่เนี่ยคือเขาปริ้นทั้งหน้าแล้วก็หลัง ด้านหน้าด้านหลังนะคะแล้วก็มันจะปริ้นในส่วนของน้ำหนักส่วนสูง รอบเอวที่โรงพยาบาลเขาจะต้องเก็บไปอะค่ะฉะนั้นพรุ่งนี้เดี๋ยวคุณครูขออนุญาตให้ผู้ปกครองเซ็นให้ครูอีกรอบหนึ่งแต่ว่าคุณครูไม่ทราบว่าเผื่อบางคนนะคะเผื่อบางคน รอบที่มากับรอบครั้งที่แล้วกับรอบนี้ไม่ตรงกันอาจจะเป็นคนละคนกันที่พามาส่งคือเดี๋ยวคุณครูจะเขียนเฉพาะชื่อ นะคะเขียนเฉพาะชื่อเด็กข้อมูลเด็กไว้ให้ นะคะ ชื่อเด็กข้อมูลเด็กไว้ให้ส่วนคนไหนนะลูกเด็กๆฟังคุณครูนะคะคนไหนถ้าเป็นผู้ปกครองคนเดิมนะคะเป็นผู้ปกครองคนเดิมที่แจ้งกับคุณครูไว้คอมเมนต์ส่วนตัวมาหาครูว่าครูครับคนเดิมครับเดี๋ยวครูจะได้เขียนรายละเอียดผู้ปกครองไว้รอพรุ่งนี้จะได้เซ็นอย่างเดียวนะคะแต่ว่าถ้าเป็นผู้ปกครองใหม่เนี่ยยังของออยน่าจะเป็นพ่อแน่เลยใช่ไหม พ่อรับพ่อพามาฉีดก็รับกลับเลยเป็นพ่อ ใช่ไหมคะ ก็เดี๋ยวเป็นข้อมูลพ่อมากรอก
อาจจะเป็นแม่ครับ
ฮะอะไรนะลูก
อาจจะเป็นแม่ครับ
อ่ะโอเคเอาให้ชัวร์นะลูกเอาให้ชัวร์ถ้าหนูไม่ชัวร์ก็คือมาเขียนหน้างานพรุ่งนี้เด็กๆเตรียมปากกาส่วนตัวมาให้ครูด้วยนะลูกเวลาคุณครูแจกผู้ปกครองเขียนจะได้เร็วขึ้นเดี๋ยวเวลาคุณครูพานักเรียนไป ในส่วนของเข้าแถวไปต่อคิวหรือไปเช็คจำนวนคนน่ะมันจะได้เร็วขึ้นนะคะลูกเตรียมปากกามานะ โอเคนะเดี๋ยวเด็กๆอย่าลืมนะลูกหนูแจ้งน้ำหนักส่วนสูงรอบเอวใครจำน้ำหนักส่วนสูงไม่ได้จะเอายอดเดิมน้ำหนักส่วนสูงเดิมที่เคยให้ครูไว้ก่อนหน้านั้น ก็ บอกมาแต่ประเด็นคือ คุณครูไม่รู้รอบเอวลูกๆนะคะกรุณาคอมเมนต์รอบเอวมาให้ด้วยนะคะที่รักทั้งหลาย นะคะแต่ถ้าไม่รู้น้ำหนักส่วนสูงตัวเองอุ้ยครูคะหนูคำนวณไม่ถูกหนูกะไม่ถูกไม่เป็นไร เอาน้ำหนักส่วนสูงเดิมที่เคยให้ครูไว้ก็ได้ไม่ว่ากัน นะคะ โอเคดีใจจังเลยไอซ์เข้ามาแล้วคุณครูได้ไม่ต้องกังวล นะคะ ไอซ์เข้ามาแล้วอ่ะ ตรงนี้นะคะแล้วเดี๋ยว จะมีในการประเมินโดยส่วนใหญ่ผู้ปกครองจะประเมินเรียบร้อยแล้วนะคะผู้ปกครองจะประเมินไว้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวคุณครูขออนุญาตติ๊กตามที่ผู้ปกครองประเมินยกเว้น นะคะยกเว้นความกังวล นะคะกังวลหรือไม่กังวลมาติ๊กหน้างานก็ได้นะคะแล้วเด็กๆคุณครูฝากคืนนี้อย่าเล่นเกมดึกอย่านอนดึก นอนไม่หลับก็ต้องพยายามนอนหลับตา พักผ่อนให้เยอะอย่านอนน้อย นะคะอย่านอนน้อยอย่าแบบ โอ้โหชีวิตข้าเมามันเขาไม่ต้องอะไรแล้วข้านอนดึกเล่นเกมไม่ได้นะลูกการนอนน้อยมีผล นะคะการนอนน้อยมีผล เช้ากินข้าวกลางวันกินข้าวแล้วเราเจอกันเที่ยงครึ่งหน้าโรงพยาบาลเด็กๆกังวลเด็กๆไม่สบายปวดหัวหรืออะไรเด็กๆทานยามาได้นะคะหนูทานยามาก่อนได้นะลูกแล้วใครที่มีความกังวล ครูผมเป็นคนกลัวเข็มหนูเป็นคนกลัวเข็มหนูกังวลหนูใจสั่น บอกครูลูกช่วงฉีดครูจะเข้าไป นะคะช่วงฉีดครูจะเข้าไปหาแต่ละคนที่ request มาหาครูว่าครูคะหนูใจคอไม่ดีหนูต้องมีคุณครูอยู่อะไรเงี้ยหนูบอกมาได้เลยนะลูก คุณครูจะลดความกังวลของเด็กๆให้มากที่สุดขอเพียงว่าหนูบอกคุณครูครูครับผมใจสั่นใจไม่ดีเหมือนหายใจไม่ออกเครียดคุณครูเข้าใจลูกตอนครูฉีดครูก็เครียด ครูโตขนาดนี้ครูก็เครียดถามว่ากลัวเข็มไหมไม่กลัวไม่กลัวแต่ไม่มองเลยนะ ครูยังไม่มองเลยนะลูกเขาฉีดอ่ะเพราะครูกังวลใจคอไม่ดีเหมือนกันครูยังกลัวนะคะเด็กๆกลัวไม่แปลกเดี๋ยวคุณครูจะไปอยู่ใกล้ๆนะคะแล้วก็คุณครูให้หนูใส่ชุดนักเรียน นะคะ ทำผมมาให้เรียบร้อยแต่งตัวให้เรียบร้อยเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้คุณครูจะถ่ายรูปให้ทุกคน นะคะถ่ายรูปดูแลพวกหนูแล้วก็ถ่ายรูปให้พวกหนูด้วย นะลูกนะ อันนั้นนะคะประเด็นนะคะเดี๋ยวมีคนไม่เข้า มีคนไม่เข้าเพราะว่า เดี๋ยวเราต้องมีนอกงานแน่ๆเลย อ่ะประเด็นต่อมานะคะผู้ปกครองก็คือที่ทำไมต้องเจอผู้ปกครองใช่ไหมคะ รวมถึงเรื่องของการส่งงานนะคะคุณครูมีความเป็นห่วงเรื่องของการส่งงานของเทอมนี้นะคะส่งงานของทั้งคุณครูแล้วก็วิชาอื่นเพราะว่าตอนนี้ผอ.ให้ส่งเกรดวันที่25นะคะส่งเกรดวันที่25ฉะนั้นคุณครูอยากให้เขาเคลียร์งานให้จบ ภายในกำหนดเวลาของแต่ละวิชาถามว่าด้วยความเป็นครูประจำชั้นนะคะค่อนข้างจะกังวลเด็กหลายคนรับผิดชอบแต่เด็กหลายคนค่อนข้างจะ ไม่รับผิดชอบเนี่ยก็คือเราจะสังเกต ไออยู่ในสายนะลูก ไออยู่ในสายใช่ไหมอ่ะแมนผู้ปกครองอยู่ไหนให้ผู้ปกครองได้ยินนะลูก ไอ้มันจะมีวิชาที่คุณครูหน้าที่พลเมืองกับการป้องกันการทุจริตนะคะผู้ปกครอง หน้าที่พลเมืองกับการป้องกันการทุจริตไม่ได้เกี่ยวกับเด็กพิเศษนะคะ ไอ้กับหมูหวานจะต้องทำสองวิชานี้ให้ครูนะคะ ข้อมูลที่ครูส่งให้สองคนนี้ต้องทำให้ครูนะคะครูไม่ได้แยกประเภทนะคะหน้าที่พลเมืองกับป้องกันการทุจริตต้องส่งงานนะลูกทั้งหมดมี200คะแนนนะคะผู้ปกครองคุณครูให้แบบแฟร์ๆไปเลยว่า200คะแนน นะคะ200คะแนนถ้าเขาทำได้ถึง160คุณครูก็จะให้4ทั้ง2วิชาเพราะเอามาหาร2หัวข้อผู้ปกครองขอดูจากลูกได้เลยนะคะว่าคุณครูให้ทำอะไรเรื่องง่ายๆเช่นกราบสำรวจล้างเท้าผู้ปกครองกอดแล้วก็การแสดง ความคิดเห็นเรื่อง ต่างๆอะค่ะเรื่องของ เศรษฐกิจพอเพียงเลยเนี่ยหัวข้อคุณครูให้ไปแล้วผู้ปกครองขอดูได้เพราะว่าเป็นงานที่บอกได้เลยว่า ไม่ใช่เรื่องเขียนเลยมีบ้างนิดหน่อยดีไซน์งาน3ชิ้นอะไรเงี้ย นะคะผู้ปกครองลองช่วยดูหน่อยนะคะว่าเพราะว่าบางบ้านเนี่ยยังไม่ส่งภาพกอดมาให้คุณครูเลยคุณครูสั่งไปว่าให้กอดผู้ปกครองคุณครูสั่งไปให้ทำไมคะถ่ายรูปตอนล้างเท้าถ่ายคลิปตอนล้างเท้ามาให้เป็นภาพเคลื่อนไหวบางบ้านยังไม่มีใครส่งมานะคะหลายบ้านส่งมาแล้วน่ารักมากนะคะคุณครูให้ตั้งเยอะ บอกผู้ปกครองขอดูคะแนนได้เลยคุณครูให้เยอะ ครูพยายามให้แบบง่ายๆแล้วก็แสดงความคิดเห็นนะคะอันนี้ฝาก มีบางคน คุณครูกังวลนะคะผู้ปกครอง แมนผู้ปกครองอยู่ไหนหันให้คุณครูดูหน่อย เนี่ยให้แม่ได้ยินด้วยแม่โอเคอยู่แล้วบ้านนี้ถ้าแม่ได้ยินนะคะก็คือ ตอนนี้ คุณครูด้วยของคำว่าโควิดทำให้เด็กหลายๆคน มุ่งความสนใจไปที่อื่น คุณครูค่อนข้างกังวลนะเพราะว่าเทอมนี้ถามว่าถ้าเราส่งงานตามระบบ ส่งงานตามระบบอะไรตามระบบเกรดออกมาได้ดีแน่นอน นะคะเพื่อไปถึงเรื่องของถามว่าเปิดเทอมเปิดไหมเปิดนะผู้ปกครองนะเปิดแต่ เราก็ต้องดูตามสถานการณ์นะคะจะถามว่าเปิดไหมเปิดแน่นอน แต่เปิดเนี่ยคำว่าเปิดเนี่ยมันจะมีคอมเมนต์อะไรต่อมาหรือเปล่านะคะดูตามสถานการณ์นะคะฉะนั้นรบกวนผู้ปกครองติดตามข่าวนะคะหรือใคร นะคะกังวลว่าลูกแบบ เอ้ยดื้อๆนิดๆหน่อยๆต้องการคุยกับครูเป็นการส่วนตัวก็คือโทรมาได้เลยนะคะแจ้งมาถามได้เลยเพราะว่าตอนนี้หลายวิชาก็คือส่งเกรดมาแล้ว เด็กๆคุณครูส่งเกรดทันทีได้เหมือนกันนะลูกเพราะตอนนี้มันเป็นไฟล์ Excel นะผู้ปกครองทุกคนเห็นแบบทันทีเหมือนกันนะ แจ้งนะคะเด็กๆใครไม่ส่งงานติดรอเรือ ตามข่าวที่แจ้งนะคะผู้ปกครองถ้าติดตามข่าวคือเขาให้เป็นเวลาเรียนเนี่ยเต็ม 100% ถูกต้องแล้วเกรดเนี่ยเขาไม่ให้เป็นศูนย์แต่เขาให้เป็นรอเรือในสถานการณ์โควิดนะคะเดี๋ยวเผื่อผู้ปกครองแบบอุ๊ยจะตัดศูนย์ลูกใช่ไหมอะไรเงี้ยไม่ตัดค่ะ แต่ถ้าเขาส่งงานผู้ปกครองทราบไหมคะว่าตอนนี้เป็นการอัพคะแนนอย่างของครูเนี่ยถ้าส่งเนี่ยเต็ม ส่งได้ขนาดนี้เต็มอยากได้4ขอ ขอคะแนนของานเพิ่ม ครูอยากได้4วิชาครูของานเพิ่มทำตามที่กำหนด อะไรเงี้ยคุณครูให้หลายวิชาเรียกหางานแล้วนะลูกนะคะลูกจะทำหน้านิ่งต่อหน้าผู้ปกครองไม่ได้นะคะหลายคนนะคะห้ามทำหน้านิ่งนะลูกถามว่าทำไมคุณครูอุ๊ยคุณครูอยากเจอผู้ปกครองเอาพูดกันในฐานะไม่ใช่ครูในฐานะเป็นแม่คนดีกว่า เหมือนผู้ปกครองมานั่งเนี่ยในฐานะเป็นพ่อคนเป็นแม่คนเป็นห่วงเด็กๆค่ะเราไม่อยากให้เขาเป็นดินพอกหางหมู เราไม่อยากให้เขาเป็นดินพอกหางหมูบางทีเขาอาจจะวบแวบวบแวบบ้างตามนิสัยแต่คือวบแวบนานมันก็ไม่โอเค นะคะเดี๋ยว จะลำบากเสียก่อน นะคะก็คือแจ้งและ คือในช่วงของปิดโควิดนะคะคุณครูมีงานให้เขาทำเรื่อยๆนะคะอาจจะเป็นการทดสอบอะไรบ้างเพื่อให้เขาได้ใช้ศักยภาพตัวเขา นะคะ ได้ใช้ศักยภาพไม่อยากให้เขาอยู่บ้านแบบเฉยๆกังวลว่าเดี๋ยวเพื่อ ไม่ใช่แต่ลูกผู้ปกครองค่ะลูกที่บ้านก็ต้องแบบอ่านหนังสือให้ฟังหน่อยอะไรให้ฟังหน่อยเดี๋ยวลืมเดี๋ยวขี้เกียจ กังวลเหมือนกันค่ะไม่ได้ว่าแต่ลูกผู้ปกครองแล้วที่บ้านน้องโฟนก็แบบ ทำงานลูกไอ้ลูกคือเด็กเขาค่อนข้างจะแบบ ไปกับโควิดอ่ะคือในความสบายเขาก็จะแบบเหนื่อยเหนื่อยหน่อยช้าๆอืดๆเป็นเหมือนกันค่ะที่บ้านก็เป็นเหมือนกันยังไงรบกวนผู้ปกครองกระตุ้นให้หน่อยนะคะคุณครูพยายามดูแลทุกอย่างเท่าที่จะดูแลได้ รบกวนผู้ปกครองด้วยเนี่ยขนาดวันนี้ผู้ปกครองดูแล้วกัน14คนยังเข้าไม่ครบ14บ้านเลย เดี๋ยวคุณครูต้องเก็บตกโทรไปตั้งหาก ยังไงก็ต้อง ขอขอบพระคุณผู้ปกครองนะคะนี่ก็มากี่บ้านแล้วคะ1 2 3 4 5 6 7 8ผู้ปกครองคิดดู14บ้านมาแค่8บ้าน คุณครูต้องตามเดี่ยวอีกเยอะเลย ยังไงก็ผู้ปกครองมีคำถามอะไรไหมคะ คำถามมีอะไรไหมคะต้องการฝากฝังคุณลูกเป็นการส่วนตัวกับคุณครูไหมคะ บอกได้นะบอกได้นะเพราะว่าเรามีโอกาสพูดคุยกันแบบเนี้ยบอกได้เลยค่ะ ใครมีคำถามไหมคะแมนดูหน้าตาจะซีเรียสไปนะลูก แมนไม่ต้องหน้าตาซีเรียสก็ได้นะ
ไม่มีอะค่ะ
ลูกชายแมนดูหน้าตาซีเรียสไปหรือเปล่านั่งข้างแม่ดูหน้าตาเครียดไปนะ
ครับ
เอ้ยดูหน้าตาเครียดเราต้องแอบแซว ไอ้พรุ่งนี้เที่ยงครึ่งนะลูกพรุ่งนี้เที่ยงครึ่งที่โรงพยาบาลนะลูก
ไปที่ไหนครับ
ให้ผู้ปกครองพามา
ครับที่ไหนครับโรงพยาบาลอะไรครับ
เดิมบางค่ะเดิมบางค่ะ
โรงพยาบาลเที่ยงครึ่งเหรอคะครู
ค่ะเที่ยงครึ่งค่ะคุณครูรอ standby ที่นั่นค่ะ
เราต้องหยุด2 วันติดอ่ะ ก็มันพุธพฤหัสก็เดินกัน
เพราะ
ถ้าทันพ่อมาทำ
ว่าให้ผู้ปกครองรอเพราะว่าเดี๋ยวเผื่อเสร็จ
เดี๋ยวพ่อจะโทรมาถามพ่อบอกแม่
ม.1ยันม .3นะ
จะได้รับกลับได้เลย
มีแล้ว
ที่
เดี๋ยวเผื่อแบบ มี feedback บ้างเล็กน้อยปวดหัวเดินไม่ไหวอะไรเงี้ยเห็นหน้าแม่เห็นหน้าพ่อแล้วอยากให้พ่อแม่อุ้มอะไรเงี้ยค่ะ
ไม่ไหวแล้วมั้ง
อุ้มไม่ไหวครับ อุ้มไม่ไหวครับ
ครูครับ
เผื่อให้พ่อแม่อยากให้พ่อแม่กอดอะไรเงี้ย
เขากอดได้ครับอุ้มไม่ไหวครับ
ใช้เปเลยค่ะใช้เปบอร์ด
เดี๋ยวผมจะเล่นนมด้วย
ใช้เปบอร์ด
ครับ
อุ้ยอย่าเป็นเลยคุณครูแค่นี้คุณครูก็นอนไม่หลับแล้วเดี๋ยวเด็กตั้งเกือบ50 คน ใจคอไม่ดีลูกเขาเป็นไรนี่ไม่ได้ละเครียดก่อนเลยคนแรก ไม่ได้เลยค่ะลูกเขานี่เลี้ยงดีกว่าลูกเราอีกค่ะ เป็นลมนี่ถึงก่อนเลยอะครูชาโดดเขาหาก่อนเลยไม่ต้องกลัว
ครับ เอาพรุ่งนี้ไปแล้วมีคิวชีพเลยว่ะรอรับเอาไป
รอนานเปล่า
อืมนานนะ
ครูครับ
อะไรคะอะไรคะ
พรุ่งนี้มี ไปปุ๊บรอคิวฉีดเลยใช่ไหมครับ
มันก็จะเป็นคล้ายๆกับผู้ใหญ่อะลูกเพราะว่าพอเราไป
รอนาน
ยื่นปุ๊บเนี่ยมันก็ต้องตามลำดับใช่ปะคะเขาก็จะเรียก พอเรียกปุ๊บพอฉีดเนี่ยเขาก็จะดูอาการอีก30 นาที นะคะว่าหนูเป็นอะไรไหมอะไรอะไรเงี้ยคือฉีดปุ๊บกลับเลยไม่ได้เดี๋ยวพอมันมี feedback กับวัคซีนปุ๊บเนี่ยเขาจะช่วยไม่ทัน เช่นบางคนมีอาการอาเจียนหนักแพ้หนักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้า30 นาทีหนูโอเคปุ๊บได้เวลาปุ๊บอะไรเงี้ยก็คือกลับได้เลย นะคะขั้นต่ำก็จะประมาณ น่าจะชั่วโมงหนึ่งอะ โดยประมาณนะคะ พอพรุ่งนี้คิวเขาจะเป็นคิวแบบ อาจจะเป็นทั้งโรงเรียนแล้ว standby เข้าไปเลยอะไรเงี้ยเป็นชุดโรงเรียนโรงเรียนไหนพร้อมก่อนก็เข้าอะไรเงี้ยค่ะน่าจะเป็นแบบนั้นเพราะว่าเขาให้คุณครูไปดูแลจัดเด็กด้วย นะคะต้องมีเวลาพักดูวัคซีนลูกฉีดปุ๊บกลับบ้านเลยไม่ได้ นะคะ เพื่อความมั่นใจว่าวัคซีนไม่ได้ทำให้หนูมีอาการรุนแรง นะคะ แพทย์ต้องดูนะคะทีมบุคลากรทางการแพทย์ต้องดูเด็กๆก่อน ใครมีคำถามอะไรอีกไหมคะ ขออนุญาตเก็บภาพ เพื่อไปตามบางบ้าน คุณธนโชติ คุณธนโชติ
เมื่อกี้เน็ตหลุดครับ
โอเคจะบอกว่าพอถ่ายรูปปุ๊บธนโชติปิดกล้องแกล้งครูชา
เน็ตหลุดเน็ตหลุด
<laughs> โอเคใครมีคำถามอะไรไหมลูก
ไม่มีค่ะ
เนี่ยผมก็จะลืม
เด็กๆคะหน้าที่พลเมืองกับการป้องกันการทุจริตลูกๆส่งนะคะลูกสงสารครูนิดนึงนะคะเดี๋ยวคุณครูจะทำคะแนนไม่ทันนะคะ หรือหนูจะให้คุณครูให้รอนี่มันน่าเกลียดนะลูกหน้าที่พลเมืองกับการป้องกันการทุจริตนะลูก เอางี้ดีกว่า เดี๋ยวคุณครูจะให้ผู้ปกครองดู คุณครูหวังกับสองวิชานี้มากเลยอะ เดี๋ยวนะคะสักครู่สักครู่ ไม่ใช่ค่ะเดี๋ยวแชร์สกรีนให้ดูเลยผู้ปกครองได้รู้ว่าคุณครูแบบ อะไรจะขนาดนั้น หลายคนส่งแล้วส่งแล้วส่งอีกส่งแล้วส่งอีก มีในกลุ่มนี้ก็มีไม่ค่อยส่งงานครูอ่ะเนี่ยค่ะผู้ปกครองเห็นไหมคะ เนี่ยผู้ปกครองดูได้เลยค่ะ เผื่อลูกๆไม่ยอมให้ดูดูจากที่คุณครูได้เลยค่ะ เนี่ยค่ะหน้าที่ในบ้านสำรวจต้นไม้กอดกับผู้ปกครองล้างเท้า ส่งข้อมูลค่าน้ำค่าไฟเป้าหมายชีวิตเนี่ยค่ะตามรายการนี้เลยค่ะ เรื่องพูดก็เรื่องของรณรงค์เชิญชวนลดละเลิกอบายมุข เรื่องของประหยัดน้ำประหยัดไฟเป็นพลเมืองที่ดีเนี่ยค่ะ ให้เนี่ยค่ะ16รายการ200คะแนน ไม่ยากค่ะผู้ปกครอง เป็นเรื่องที่เขาพูดอะไรก็ได้ที่เป็นตัวเขาที่เขาคิดว่าเขาเป็นคนแบบนั้น ข้อดีของการรักษาศีลห้าเงี้ยเขารู้สึกว่าข้อดีคืออะไร ก็ให้เขาพูดแบบนั้นค่ะไม่ต้องปรุงแต่งเลยให้ความรู้สึกภายในใจเขาอะค่ะ อธิบายมาให้คุณครูฟังคุณครูอยากรู้ว่าในความเข้าใจของเด็กๆเขาเป็นแบบไหน อัดคลิปแนะนำตัวเสร็จก็คือพูดภายใน2นาทีภายใน3นาทีตามหัวข้อค่ะ อันนี้คือสิ่งที่คุณครูแจ้งเด็กๆเขาไว้แล้วนะคะ ก็บางคนก็คือส่งมาบ้างแล้วถามว่าทำไมคุณครูต้องให้ส่งค่าน้ำค่าไฟ เพราะว่าเดี๋ยวเดือนตุลาคุณครูจะให้ถ่ายส่งอีกเพื่อเป็นการปลุกกระตุ้นนะคะปลุกจิตสำนึกกระตุ้นให้เขาประหยัดน้ำประหยัดไฟ นะคะช่วยเหลือภายในบ้านไม่ให้เขาใช้อะไรแบบฟุ่มเฟือยอย่างเงี้ยค่ะ เป็นแนวคิดที่คุณครูจะให้เขาค่อยๆให้เขาจะได้เอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้จริงอะค่ะไม่ใช่แบบเล่นนั่งเล่นโทรศัพท์ก็เปิดทีวีตัวเอง ไม่ได้อะไรคะตัวเองเปิดน้ำทิ้งไว้เงี้ยผู้ปกครองก็ต้องมาจ่ายค่าน้ำเยอะอะไรเงี้ยอะไรที่มันไม่ควรก็คือให้เขารู้จักประหยัดให้กับผู้ปกครองอะค่ะก็เลยมีหัวข้อเรื่องนี้มาให้ ก็ประมาณนี้ค่ะ ก็แบบนี้ค่ะผู้ปกครอง ยังไงก็ กี่ทุ่มแล้ว น่าจะรบกวนเวลา ผู้ปกครองมีคำถามอะไรไหมคะเดี๋ยวคุณครูจะต้องโทรบางบ้านแล้วแหละ ดูจากสภาพแล้วอะ
ครูคะแก้มเข้าไม่ได้ค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวคุณครูโทรไปหาตั้งหากเดี๋ยวครูจะโทรไปคุยแบบเห็นหน้าเลยอะลูกเพราะว่าบ้านนั้นคือโทรครั้ง โทรก็จะได้2 คนเลยใช่ปะล่ะ แล้วก็ครูต้องโทรหาใครโทรหาสองคนโทรหาคุณลีโอ โทรหาใครอีก
พรุ่งนี้เจอกันเที่ยงครึ่งเหรอครับ
ค่ะเที่ยงครึ่งค่ะ แต่ถ้าผู้ปกครองแบบ คือแบบ เกิดอุบัติเหตุแบบคุณครูผมยังไม่ถึงเลยเพราะว่ารถเสียอะไรคือโทรมาได้นะคะคือเดี๋ยวรีบเร่งมากเกิดอันตรายแล้วก็ด้วยสภาพน้ำอะน้ำท่วมถนนแฉะอะไรเงี้ยคุณครูเป็นห่วงแบบคุณครูเนี่ยกำลังเดินทางมานะอะไรเงี้ยคือแจ้งค่ะเพราะว่าเดี๋ยวครูจะได้บอกพยาบาลว่ามียอดมีเด็กคนเนี้ยกำลังเดินทางมาแต่ว่าด้วยบริบทของพื้นที่เงี้ยคือรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเขาเร่งเกินไปเดี๋ยวเกิดอันตราย เกิดอุบัติเหตุขึ้นมาเดี๋ยวมันไม่คุ้ม นะคะบอกได้อะไรได้บอกได้เลย
เพราะว่าคนนู้นเขาอยู่ด้านช้างครับไอ้น้องออยอยู่ด้านช้างครับ
ค่ะ ค่ะค่ะทราบอยู่ว่าอยู่ด่านช้างคุณครูก็เลยเป็นห่วง
เพราะพรุ่งนี้เขาต้องฉีดสองคน
อ๋ออย่านั่งทำ อะไรนะคะ
ต้องฉีดสองคนพรุ่งนี้เขาต้องไปฉีดสองคน
ค่ะ ใช่ใช่ สองคนเลยม.3
ก็ทันชนกคนหนึ่งทันชนกคนหนึ่งแล้วก็
ใช่ ใช่
นพกรคนหนึ่ง
ค่ะสองคนบ้านเนี้ยสอง
ถ้าฉีดพร้อมฉีดสองคนพร้อมกันเลยป่ะ
พร้อมกันเพราะว่าเดี๋ยวคุณครูดูแลของทั้งน้ำพุทั้งหมด ก็คือมาก็คือดูแลตามคิวนะคะพอได้รายชื่อเราก็จะดันเด็กเข้าไปว่ายอดเรากี่คนนะตอนนี้อะไรเงี้ยค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะไปรอจนกว่าเด็กจะหมดนะคะเพราะว่าพอเด็ก
ครูชา
จ๋าลูก
พรุ่งนี้ใส่ชุดอะไรไปคะ
ชุดนักเรียนค่ะรบกวนเป็นชุดนักเรียนนะคะลูกใส่ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
โอเคชุดนักเรียนแล้วหนูก็รัดผมให้เรียบร้อยครูชาจะถ่ายรูปนะคะลูกถ่ายรูปตอนเด็กๆกำลังฉีดวัคซีนนะคะ ผมยาวเด็กๆผมยาวผู้ชายหนูก็หวีมาให้เรียบร้อยหน่อยนะลูกนะ คือมันคงตัดไม่ทันหรอกลูกนอกจากเป็นเทวดาเสกก็คือนั่นแหละคือหวีมาให้เรียบร้อยแต่งตัวนักเรียนมาให้เรียบร้อยนะคะ หวีให้เรียบร้อยนะลูก อย่าปล่อยเป็น คุณชายนัท จัดการมาให้เรียบร้อยนิดนึงนะครับคุณชายนัทหวีให้เรียบร้อยหน่อยนะครับ <laughs> โอเคไหมครับท่าน เราถือว่าฉุกเฉินเราถือว่าฉุกเฉินแจ้งวันนี้ฉีดพรุ่งนี้เราถือว่าฉุกเฉิน นะคะเอาเป็นอันว่ารู้กันว่าเราฉุกเฉิน แต่ขออนุญาตแต่งตัวนักเรียนมาให้เรียบร้อยดูดีผมก็คือให้มัน เซ็ตมาหน่อยให้มันดูโอเคอะ ให้มันดูแบบหล่อแบบโอเคอะไรเงี้ย นะคะลูก สาวๆหนูก็ ถักผมมาให้เรียบร้อย นะลูกนะ หนูคิดซะว่าแบบ ถ้าเกิดหนูเป็นอะไรแบบเป็นลมขึ้นมาเงี้ย เผื่อเป็นลมแค่เป็นลมไม่ได้รุนแรงแค่เป็นลมเงี้ยอุยตื่นเต้นเป็นลมเงี้ยครูได้เข้าไปทันไงเดี๋ยวตอนอุ้มเงี้ยเดี๋ยวผมไม่สวย นะคะลูกเดี๋ยวผมไม่สวย เดี๋ยวภาพอุ้ม
ครูครับ ครูครับ
ครับผม
แม่ผมไปงานศพแล้วครับ
ไม่มีปัญหาลูกเพราะแม่รับทราบแล้วลูก
ครับ
แม่รับทราบหนูเปิดก่อนก็ได้โอเคนะคะผู้ปกครองไม่มีคำถามใช่ไหมคะ มีไหมคะ มีเรื่องอื่นไหมผู้ปกครองบอกได้เลยนะ คุณครูเป็นคนพูดง่ายหรือผู้ปกครองแบบ inbox ส่วนตัวมาเลย inbox ส่วนตัวมาได้เลย อ๋อ ครูลังให้ใส่ชุดธรรมดาเดี๋ยวครูต้องไปเคลียร์กับม.3 ครูลังบอกให้ใส่ชุดธรรมดาแหละครูชาก็จะใช้รูป โอเคค่ะเดี๋ยวถ้ายังไงก็ ส่วนตัวมาได้นะเด็กๆหนูอย่าลืมรอบเอวน้ำหนักส่วนสูงรอบเอวนะลูกนะ นะคะโอเคนะคะเด็กๆโอเคนะคะแล้วก็ปากกาส่วนตัวนะคะ เดี๋ยวครูขออนุญาตไปเคลียร์กับม.3 ก่อนนะคะเพราะว่าครูชาสั่งชุดนักเรียน ครูลังบอกว่า ครูลังบอกชุดธรรมดาเดี๋ยวครูชาได้รูปเป็นชุดธรรมดาอีก นะคะโอเคขอบคุณผู้ปกครองทุกคนเลยนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะที่แบ่งเวลาขอบคุณค่ะ
นะคะขอบคุณ
พรุ่งนี้เจอกันนะคะผู้ปกครองสวัสดีค่ะ
ค่ะ